สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะจะพามาเล่นก้นแล้วก็ขาค่ะแต่ว่าท่าที่จะเล่นวันนี้เนี่ยจะไม่มีงอเข่าเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เจ็บเข่านะคะสามารถเล่นตามได้เลยค่ะจะมีทั้งหมดห้าท่านะคะเราจะมาทำกันทั้งหมดสามรอบท่าละประมาณสิบสองครั้งนะคะแล้วก็ระหว่างเซตเนี่ยเราจะมาพักกันประมาณหนึ่งนาทีค่ะเรามาเริ่มกันที่ท่าแรกเลยนะคะท่าแรกเนี่ยคือท่า glute bridge นะคะท่าที่ทุกคนรู้จักกันดีนะคะแล้วก็นอนลงกับพื้นเลยนะคะ เวลาที่วางส้นเท้าอะค่ะคือวางส้นเท้าใกล้ๆกับก้นหน่อยแต่ว่าไม่ไกลมากนะคะประมาณเหมือนกับสองฝ่ามือค่ะเวลาที่ดันขึ้นให้เรารู้สึกว่าเราไม่ใช้หน้าขามากเกินไปนะคะแล้วก็ไม่ใช้แฮมสตริงมากเกินไปค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ หายใจออกตอนดันขึ้นนะคะ แล้วก็บีบก้นเยอะๆฝืนเปิดเข่าออกนะคะ สี่ ห้า ค้างข้างบนแบบเจสเลยนะคะหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองโอเค ท่าต่อไปนะคะเราจะมายืนทำกันค่ะเวลาที่ทำเนี่ย เอามือเกาะกำแพงเอาไว้แบบเจสก็ได้นะคะเราจะมาทำทีละข้างข้างละสิบสองครั้งนะคะอย่างแรกเลยที่เจสอยากให้สังเกตตัวเองคือเวลาที่ทำอะค่ะ หลังแล้วก็ก้นจะไม่แอนไปแบบนี้นะคะให้หมุนสะโพกมาด้านหน้าแล้วก็เกร็งหน้าท้องค่ะเราจะมาทำทีละข้างก่อนแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ทำทีละข้างไม่ไหวนะคะเจสแนะนำทำสองขาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเจสจะเริ่มที่ขาด้านขวาก่อนเนาะ คือจริงๆแล้วขาด้านซ้ายเจสค่ะจะแตะไว้เฉยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสามารถทรงตัวได้เช่นกันนะคะน้ำหนักจะอยู่ที่ตรงก้นเยอะๆเลยค่ะงอเข่าเล็กน้อยนะคะ หมุนสะโพกมาด้านหน้านะคะเก็บท้องหายใจเข้าลึกๆนะคะค่อยๆโน้มตัวลงเดี๋ยวเจสจะเริ่มทำเลยนะคะ หนึ่งอันนี้คือคือเวลาที่ทำอะค่ะเวลาที่ดันสุดก็คือเกร็งก้นให้ได้มากที่สุดนะคะ สองพยายามเกร็งหน้าท้องเสมอนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก็บค้างได้นะคะ แปดเกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ เก้า สิบขาด้านหลังแค่แตะเฉยๆนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง โอเค เรามาเปลี่ยนอีกด้านหนึ่งนะคะ อ่ะ สังเกตนะคะ ขาด้านหลังแตะเฉยๆค่ะ โน้มตัวไปข้างหน้าลำตัวตรง ยื่นก้นไปข้างหลังงอเข่าเล็กน้อยนะคะ เกร็งหน้าท้องเยอะๆ ดันขึ้นสุดให้เกร็งก้นค่ะ อย่าลืมนะคะ เกร็งหน้าท้องค่ะ เวลาที่ดันขึ้นสุดอะค่ะ ให้ฝืนเปิดเข่าออก ลืมเลยกี่ครั้งแล้ว <laughs> ครั้งที่แปดแล้วกันนะคะ โอเค ท่าต่อไปนะคะ ท่านี้น่าจะรู้จักกันดีค่ะ ชื่อท่า Donkey Kick เลยค่ะ ก็คุกเข่าลงไป ออโฟกับพื้นนะคะ ข้อมือตรงกับหัวไหล่นะคะ แล้วก็หัวเข่าตรงกับสะโพกเลย เวลาที่ทำนะคะ เราจะไม่แอ่นแบบนี้นะคะ พยายามล็อกให้สะโพกคว่ำอยู่เสมอ ไม่ให้สะโพกเปิดออก หรือว่าหลังแอ่นค่ะ หายใจเข้า เกร็งหน้าท้องนะคะ ให้รู้สึกว่าดึงสะดือเข้าไปที่หลังนะคะ เกร็งหน้าท้องมากๆ หายใจออกนะคะ ตอนถีบขึ้นไปค่ะ เวลาที่ถีบขึ้นเปิดปลายเท้าออกแบบเจสนะคะ อย่างนี้เลย เปิดปลายเท้าออกนะคะ ถีบขึ้น สังเกตนะคะ สะโพกเจสจะอยู่นิ่งมากเลยนะคะ สอง หายใจออก สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทำช้าๆไปพร้อมกับเจสเลยนะคะ เวลาที่ขึ้นบนสุดนะคะ พยายามเกร็งเอาไว้ด้วยค่ะ สิบเอ็ด สิบสอง อย่าลืมนะคะ ก้นต้องเกร็งตลอดเวลาค่ะ หน้าท้องเกร็ง สาม ตอนนี้ยังเกร็งหน้าท้องอยู่นะคะ เวลาเปิดปลายเท้าออกจะรู้เลย ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด อย่าลืมนะคะ สะโพกคว่ำนะคะ โอเค จะเหงื่อออกเยอะนิด นึงนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เราจะมาทำ full bridge นะคะ จะคล้ายๆกับท่าแรกนะคะ จะคล้ายๆ glute bridge แต่ว่าท่านี้เนี่ยเราจะดันแขนขึ้นมา วางมือนะคะ ไกลกว่าสะโพกสักสองฝ่ามือนะคะ ไม่อยู่ไกล ไม่อยู่ไกลจากไหล่มากนะคะ ประมาณหัวไหล่แล้วก็ข้อมือจะตรงกันเลย เท้าก็วางไม่ไกลมากนะคะ ประมาณสองฝ่าเท้าจากก้นเลยค่ะ จากนั้นเนี่ยดันขึ้น เวลาที่ดันขึ้นหายใจออกนะคะ สอง สาม สี่ ห้า อย่าลืมบีบก้นนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอเค ท่าต่อไปนะคะ เราจะอยู่ในท่าหมาน้อยอีกแล้วนะคะ all four เหมือนเดิมเลยค่ะ ข้อมือตรงกับหัวไหล่นะคะ หัวเราหัวเข่าตรงกับสะโพกค่ะ แล้วก็เราจะยืดเท้าออกไปใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราจะกวาดขึ้น มาแตะด้านซ้าย สะโพกพยายามคว่ำลงนะคะ แล้วก็มาแตะด้านขวาพยายามเปิดให้กว้างที่สุดนะคะ เดี๋ยวจะจะก้าวออกมาหน่อย พยายามคือไม่หลังแอนแบบนี้นะคะ พยายามเกร็งท้องดึงสะดือไปที่ด้านหลังนะคะ สะโพกไม่เปิดขึ้น ให้คว่ำตลอดเวลานะคะ สอง สาม สี่ ท่านี้เรามาทำกันสิบครั้งนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค เปลี่ยนด้าน เหมือนเดิมนะคะ มือวางกว้างหน่อยได้นะคะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าทรงตัวได้ง่ายกว่า ยืดเท้าออกไป หายใจเข้า หายใจออก หายใจออก หายใจออกตอนเตะข้างๆ แล้วก็ข้างหลังนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคเราพักหนึ่งนาทีนะคะ โอเคกลับมาต่อนะคะหนึ่งนาทีแล้วค่ะ เริ่มจากท่า glute bridge เลยดันสะโพกขึ้นนะคะหายใจออกบีบก้นนะคะสิบสองครั้งค่ะ อย่าลืมฝืนเปิดเข่าออกนะคะตอนที่บีบก้นจะรู้สึกเลยค่ะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองโอเคค่ะ ท่าต่อไป single leg นะคะ เหมือนเดิมเท้าแตะไว้ข้างหลังนะคะลำตัวตรงหมุนสะโพกมาด้านหน้านะคะ โน้มตัว ลำตัวตรงนะคะสังเกตนะคะดันขึ้นด้วยส้นเท้าหนึ่ง สอง สาม หายใจออกสี่ หายใจเข้าลึกๆเกร็งหน้าท้องหายใจออก ห้า หก เจ็ดเราจะโน้มลงช้าๆนะคะทำตามเจสเลยนะคะ แปด เก้า เปิดเข่าออกด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครบีบเข่าเข้านะคะแปลว่าผิดนะคะ สิบสองโอเคข้างต่อไป เท้าที่แตะข้างหลังแค่แตะเฉยๆนะคะแรงไม่ออกเยอะเลย ลำตัวตรงนะคะทิ่มก้นไปข้างหลังงอเข่าเล็กน้อยดันขึ้นเปิดเข่าออกแล้วบีบก้นนะคะ หายใจออกตอนดันขึ้นค่ะ สามอย่าลืมเกร็งหน้าท้องนะคะตอนนี้เกร็งหน้าท้องนะคะสี่ ทิ่มก้นไปข้างหลังนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองโอเค ท่าต่อไป Donkey Kicks ค่ะ All four นะคะเหมือนเดิม สะโพกคว่ำหลังไม่แอนอย่างนี้นะคะพยายามเกร็งหน้าท้องนะคะ เปิดปลายเท้าออก หนึ่ง สองยังบีบก้นอยู่ตลอดเวลานะคะตอนดึงเข่าลงสาม สี่ ห้า เกร็งหน้าท้องเยอะๆนะคะหก อย่าลืมเปิดปลายเท้าออกเจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสองโอเค เปิดปลายเท้าออกนะคะดันขึ้นหนึ่ง สอง สามก้นไม่แอนนะคะหมุนสะโพกมาด้านหน้านะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอเค ต่อไปนะคะ Table top แล้วก็ High glute bridge ค่ะวางมือ ประมาณหัวไหล่นะคะ เท้าสองสองเท้านะคะ ห่างจากก้นดันขึ้นด้วยส้นเท้านะคะหายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าฝืนเปิดเข่าออกตอนดันขึ้นสู่ตอนบีบก้นนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า หายใจเข้าลึกๆเกร็งหน้าท้อง สิบ สิบเอ็ด หายใจออกนะคะ สิบสอง เยี่ยมค่ะ ต่อไป ท่าสุดท้ายของเซตที่สองนะคะ มา ยืดเท้าไปข้างหลังนะคะ จะว่ายมาด้านซ้ายก่อนนะคะ หายใจออกพยายามนะคะ นี่ไม่เปิดขึ้นนะคะ สะโพกคว่ำลงเสมอนะคะ เกร็งหน้าท้องหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกตอนลงนะคะ หายใจออกตอนลงนะคะ หนึ่ง สอง สาม เกร็งหน้าท้องเยอะๆนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ด้านหนึ่ง เปี่ยมแล้วนะคะ แมทเจส ไม่แอนแบบนี้นะคะ เก็บสะโพกนะคะ หนึ่ง สอง สาม หายใจออกตอนแตะลงนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค พักหนึ่งนาทีค่ะ โอเค สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบวินาทีนะคะ ใครดื่มน้ำดื่มน้ำเลยนะคะ ห้า สี่ เซตที่สามนะคะ ท่าแรก bridge เลยค่ะ ฝืนเปิดเข่าออกหายใจออกตอนดันก้นขึ้นนะคะ ดันขึ้นด้วยส้นเท้า ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าได้หลังค้างมากเกินไป ให้วางเท้ากลับเข้ามาใกล้ขึ้นนะคะ หายใจออกตอนดันขึ้น สี่ค่ะ ห้า เปิดเข่าออก บีบก้น หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เยี่ยมค่ะ เดี๋ยวสุดท้ายนะคะ สู้ๆนะคะ โอเค single leg นะคะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ เกร็งหน้าท้อง ย่อเข่าลงทิ่มก้นไปด้านหลังนะคะ มองไปประมาณ สี่สิบห้า องศา ดันขึ้นด้วยส้นเท้านะคะ ที่อยู่ฝั่งนี้ หายใจออก บีบขมิบก้นนะคะ ไม่ใช่แอนนะคะ ขมิบก้นนะคะ สอง เกร็งก้นเสมอนะคะ สาม สี่ หายใจออกตอนดันขึ้นเปิดหัวเข่าออกนะคะ หก เจ็ด ถ้าเกิดว่าใครทำไวกว่าเจสนะคะ แปลว่าทำไวเกินไปนะคะ เก้า สิบ สิบเอ็ด เกร็งหน้าท้องนะคะ สิบสอง ขีดด้านหนึ่งนะคะ หายใจเข้าลึกๆ เกร็งหน้าท้องนะคะ หย่อนก้นไปข้างหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ เปิดเข่าออกนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หายใจออกนะคะ ตอนดันขึ้น สิบ อย่าลืมเปิดเข่าออกนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง เยี่ยมค่ะ ต่อไป Donkey Kick ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ตอนเตะขึ้นเปิดปลายเท้าออกแบบนี้นะคะ หนึ่ง หลังไม่แอนนะคะ สอง สาม สี่ หายใจออกนะคะ ตอนเตะขึ้น ห้า เกร็งหน้าท้องมากๆ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เยี่ยมค่ะ ต่อไปอีกท่าหนึ่งนะคะ อีกข้างหนึ่ง เปิดปลายเท้าออกนะคะ ดันขึ้น สอง สาม สี่ ห้า อย่าแอนก้นนะคะ หมุนสะโพกมาด้านหน้านะคะ หก เจ็ด เกร็งท้องกันอยู่ไหม แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เยี่ยมค่ะ ต่อไป reverse นะคะ glute bridge อ๋อ วางแขนลืมเลยค่ะ วางแขนไว้ด้านหลังเท้าอย่างนี้นะคะ ดันสะโพกขึ้น นะคะ หนึ่ง หายใจออกตอนดันขึ้นนะคะ ดันขึ้นด้วยส้นเท้า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ฝืนเปิดเข่าออกบีบก้นนะคะ สิบ เอ็ด สอง เยี่ยมค่ะ ท่าสุดท้ายแล้วค่ะ ใครสั่นแล้วบ้าง เหงื่อจะเต็มเลยนะคะ โอเค กลับมาที่ ท่า overflow ค่ะ ยืดเท้าออกไปนะคะ หมุนสะโพกคว่ำลงกับพื้นนะคะ เก็บก้นนะคะ หลังไม่แอนนะคะ เก็บก้นนะคะ จากนั้นเกร็งหน้าท้องนะคะ หายใจออก หนึ่ง สอง บีบก้นเยอะๆนะคะ สาม สี่ ห้า หก สิบครั้งนะคะ เจ็ด แปด เก้า สิบ เยี่ยมค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ โอเค ยืดเท้าออกไปนะคะ หมุนสะโพกลงนะคะ เกร็งหน้าท้อง เตะให้สูงสูง หนึ่ง สอง ลงลงช้าๆนะคะ สาม เกร็งหน้าท้องเยอะๆ สี่ ห้า หก เจ็ด เกร็งหน้าท้องนะคะ แปด หายใจออกตอน จิ้มเท้าลง เก้า สิบ ครบแล้วค่ะ เข้ามาที่ท่า Child Pose นะคะ ยืดก้นกันนิดนึงนะคะ พยายามกด ตัวเองลงกับพื้นนะคะ เปิดเท้าออก ขยับนิดนึงนะคะ เอี้ยวตัวซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวานะคะ
และแล้วนะคะ กล้องเจสก็ดับอีกแล้วค่ะ ก็ใครถ้าเกิดว่าถึงตรงนี้แล้วก็สามารถยืดกันต่อได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอนะคะ สามารถกดไลค์แล้วก็ subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยจะได้ได้ notification บอกเวลาที่เจสลงวิดีโอใหม่ๆทุกครั้งเลยค่ะ